สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้จากอูจังเกี้ยว นี่พามาดู ซีรีส์ของรถลูกค้าบ้างนะครับอ่าเนี่ยครับผมนำรถมาโต อ่าทางร้านนะครับเราก็รับจบมาเหมือนกันนะครับ อ่าแต่นี้เป็นรถตีเพลงโชคใหญ่นะครับ แต่ว่าไส้ จุดเฟรมเดิมของรถนะครับ อ่านี่เป็นโชคใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมจะแนะนำมาเป็นโชคใหญ่นะครับเพราะความแข็งแรงนี่คือทีเดียวจบนะครับมัน คือยิงถ้าว่ารถที่เราต้องการให้รถตัวรถเราสูงกัน เนี่ยครับต้องเป็นโชคใหญ่แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้มี อ่าสวิตช์กุญแจผมย้ายมาไว้นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ เกียร์ไปหน้าถอยหลัง เกียร์ slow นะครับ ถ้าไปครบเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็น อ่ากระต่าย วิ่งล่างถนน ผมรถเป็นเกียร์เร็วอ่าเป็นเกียร์ slow นะครับ อ่าจ่ายนักเลยนะแต่ตัวนี้ไม่รถปั๊บจ่ายตัวนี้ดีครับ อ่า ถ้าไว้ร้อยแล้วครับเพิ่มตัวนี้ตัวก่อน ตัวนี้ก็คือตัว diff lock นะครับอ่ามันจะทำให้เราจับคูนะครับเมื่อรถ four wheel นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรถที่ว่า option เลื่อๆนะครับ กำลังไม่ต้องห่วง <laughs> นะครับเป็นปืนเป็นโลโตโลกบอยู่เป็ดนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุย ความแข็งแรงเลยผมรับประกันตัวนี้หกเดือนนะครับรถที่ออกจากงานผม ก็ต่อไปเป็นอะไรกินได้ดีว่าผมจะมีรับรับรองร่างการค่ายมดหรือว่าจะให้ผมไปสวิตได้ก็ได้นะครับ อ่ามีหัวลากด้วยครับ อ่าก็ฝากไว้ตอนนี้นะครับฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ